ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะอีกคลิปหนึ่งพี่น้องอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้นี่ มาฝากเตือนกันพี่น้องเอ้ยมาฝากเตือนกันสำหรับไอ้ FC เพิ่นไอ้ที่ถามมาเนาะวันนี้ก็วันที่ เท่าไหร่วันนี้วันที่11เนาะมันก็ใกล้จะเวลาก็ใกล้จะไอ้กระชั้นชิดแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าไอ้ตัดใบข้าวกะ สำหรับข้าวนาปีสำหรับไอ้ข้าวไอ้มะลิ105หรือว่าข้าวเหนียวกข6ก็ ความจริงนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกินวันที่15ไอ้สิงหาเนาะ แต่ก็ FC เพิ่นก็ถามมาคือหลายพื้นที่นะพี่น้องหลายพื้นที่ตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นไอ้ ทางไอ้บุรีรัมย์หรือว่าแถวไอ้นครราชสีมา แถวชัยภูมิบ้างแถวไอ้ศรีสะเกษบ้างแถวนี้ก็ สุรินทร์ก็มีพี่น้องก็ FC มันก็ทักเข้ามาบอกว่ามันบ่มีน้ำเพิ่นว่า มันไม่มีน้ำแต่ทีนี้เวลามันกระชั้นชิดแล้ว เวลามันกระชั้นชิดแล้ว แล้วที่เฮาสิเฮ็ดแนวใดเฮาสิทำยังไง ก็คือพี่น้อง ก็เหมือนที่ผมบอกคือเก่าแหละพี่น้องคือ สำหรับไอ้วิธีการตัดใบข้าวสำหรับไอ้ข้าวนาปีนี่ตัดใบข้าวเพื่อกำจัดหญ้าหรือว่ากำจัดวัชพืชนี่ ก็คือถ้ามันไม่มีน้ำก็คือบ่ต้องไปตัดคือเก่าแหละพี่น้องไม่ต้องไปตัดเลยเพราะว่าถ้าเราตัดไปนี่มันก็ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าน้ำมันจะมาหรือไม่มาน่ะเนาะ เฮาก็มันสิเสี่ยงโพดพี่น้อง อย่าไปตัดรอฝนหรือว่าบางที่นี่ บางคนหรือว่า FC บางคนก็เบิ่งพยากรณ์อากาศแม่นบ่ดูพยากรณ์อากาศว่า โอ้ยเดี๋ยวฝนมันสิตก คือบางทีเนี่ยพี่น้องเอาจริงๆเนี่ยพยากรณ์อากาศมันก็ไม่ได้แม่น 100% เลยพี่น้องบางทีมันพยากรณ์ว่าจะตก แต่มันก็บ่ตกก็มีพี่น้องบางทีไอ้พยากรณ์ว่ามันไม่ตก แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันตก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง สำหรับ FC ที่ถามมา บอกว่า สิตัดถ่า จะตัดข้าวรอฝนหรือว่า ดูพยากรณ์แล้ว คิดว่าฝนจะตกแล้วค่อยตัดนี่มัน ผมว่ามันสิเสี่ยงโพดพี่น้องคือถ้าไม่มีน้ำก็ผมแนะนำว่าถ้านาไม่มีน้ำก็บ่ต้องไปตัดดอกพี่น้องไม่ต้องไปตัดจะดีที่สุด แล้วอีกอย่างนี่ คือ หลายช่องหรือว่าหลายช่อง YouTube หรือว่าหลายข้อมูลตอนนี้ก็คือแบบ ที่เขาพาดหัวว่าพายุแนวนั้นจั่งซั้นจั่งซี้พายุจะเข้ามาในเดือนสิงหา คือแบบ บ่ต้องไปเชื่อหลายพี่น้อง ไม่ต้องไปเชื่อเยอะหรอก คือถ้าสมมุติว่าถ้าเราไปเชื่อตามพยากรณ์อากาศนี่ มันแบบ มันแนวใดล่ะ มันบ่แน่นอนพี่น้อง มันไม่แน่นอน คือผมแนะนำว่าให้มันมีน้ำชัวร์ๆ ให้มันฝนตกชัวร์ๆ ก่อนดีกว่าพี่น้อง อย่าไปเสี่ยง อย่าไปเสี่ยงพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราเสี่ยงปุ๊บนี่ แล้วเราไปตัดนี่ มันแนวใดล่ะ มันอาจจะไม่คุ้มพี่น้อง มันอาจจะไม่คุ้ม เพราะว่านี่ ก็คือว่าล่ะเนาะ เพราะว่าตัดใบข้าวนี่ มันคือการลงทุนพี่น้อง มันคือการลงทุน คือจั่งเดือนนี้นี่ ผมดูในนั้นน่ะ คือ มันไม่มีพายุเข้าเด้พี่น้อง มันบ่มีพายุเข้า แนวโน้มนี่ ทั้งเดือนสิงหาเลยนี่ ตั้งแต่ต้นเดือน กลางเดือน จนถึงปลายเดือนนี่ พายุนี่อาจสิบ่เข้าพี่น้อง อาจจะไม่เข้า พายุนี่ปีนี้น่ะอาจจะเข้าในช่วงต้นเดือนกันยาพี่น้อง ต้นเดือนกันยา เพราะฉะนั้นนี่ แนวโน้มนี่สำหรับใครที่คิดว่าพายุมันสิเข้านี่ ผมคิดว่าบ่อยากให้เชื่อปานใดพี่น้อง ไม่อยากให้เชื่อปานใด เพราะว่าถ้าเราเชื่อปุ๊บแล้วเราไปตัดข้าวรอนี่ มันก็คือว่าล่ะ ตัวอย่างหลายๆ คลิป ก็ที่ผมลงให้เบิ่งก็คือ ตัดข้าวรอฝนแม่นบ่ ตัดข้าวรอฝนบ้าง หรือว่าดินชื้นๆ แฉะๆ แล้วไปตัดบ้างนี่ สุดท้ายแล้วนะพี่น้อง ฝนมันบ่มานี่ คือจั่งดินชื้นๆ แฉะๆ แล้วเราไปตัด แล้วสุดท้ายแล้วน้ำมันก็แห้ง ดินมันก็แห้งไป ข้าวมันก็ตายลงบาดนี้ บางทีนี่นามีน้ำแท้ๆ นะพี่น้อง บางทีนี่นามีน้ำแท้ๆ เลยนะ พอไปตัดใบข้าวปุ๊บ ฝนบ่ตกบาดนี้ น้ำมันก็เริ่มแห้ง เริ่มแห้ง เริ่มแห้งไป เอาไปเอามาหญ้ามันขึ้นคือเก่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่า ถ้าจะไปตัดข้าวรอฝน หรือว่าจะดูพยากรณ์ว่าพายุจะเข้า ว่าฝนจะตก แล้วก็ไปตัดถ่า ผมไม่แนะนำพี่น้อง ผมไม่แนะนำ ผมจะแนะนำที่ดีที่สุดก็คือให้มันมีน้ำชัวร์ๆ ซะก่อน ให้มันมีน้ำชัวร์ๆ ชัวร์แนวใดก็เบิ่งน้ำในสระเฮาน่ะพี่น้อง ดูน้ำในสระเราน่ะ ถ้าน้ำในสระเรามันเต็มแล้วน่ะ อันนั้นคือน้ำมันจะไม่แห้งแล้วแหละ แต่ตราบใดก็ตามที่น้ำในสระของเรา หรือว่าน้ำในสระในบริเวณใกล้เคียงแถวนั้นน่ะ มันบ่ทันได้เต็มสระน่ะ ฝนตกแนวใดแนวใดมันก็แห้งคือเก่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ พยากรณ์อากาศพี่น้อง อย่าไปเชื่อ 100% ให้เชื่อ 50-50 เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง มาฝากเตือนกันพี่น้อง สำหรับใครที่คิดว่าในเดือนนี้พายุมันจะเข้าแน่ๆ ฝนมันจะตกแน่ๆ เพราะว่าทุกปีทุกปีก็ส่วนมากพายุมันสิเข้าเดือนสิงหาเนาะ แต่มันก็ไม่เสมอไปพี่น้อง คือจั่งปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้วเนี่ยพายุไม่เข้าสักลูกพี่น้อง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อพายุมันไม่มีความแน่นอนพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาก็อย่าไปเสี่ยงพี่น้อง อย่าไปเสี่ยงตัดข้าว ถึงมันจะหมดเวลา เฮาก็อย่าไปเสี่ยงดีกว่า รอให้มันมีน้ำชัวร์ๆ ดีที่สุด แม่นบ่ เฮ็ดนาบ่แม่นซื้อเลข แม่นบ่ สิไปเสี่ยงเฮ็ดแนวใด โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย แต่ก็มาฝากเตือนกันสำหรับ FC ที่ถามมาบอกว่า เดือนเนี้ย เดือนสิงหาเนี่ยมันจะมีพายุเข้าไหม หรือว่าแนวโน้มสภาพอากาศมันสิเป็นแนวใด คือผมก็พูดบอกล่วงหน้าไม่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าจะตัดใบข้าว หรือว่าถ้าจะหว่านปุ๋ยอิหยังจั่งซี้ก็ รอให้ฝนมันตกซะก่อนพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดก่อน รอให้ฝนมันตก รอให้นามันมีน้ำชัวร์ๆ จริงๆ 100% จริงๆ จั่งเฮ็ดพี่น้อง โอเคเนาะ บ่ต้องรีบร้อนอิหยังดอกพี่น้อง คือเราไทเฮ็ดนาใจเย็นๆ พี่น้อง ใจเย็นๆ ถึงเวลาเดี๋ยวน้ำมันมาเองพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดก่อน บ่ต้องไปเสี่ยงก่อน เพราะว่าบ่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าปุ๋ยอิหยังมันก็แพงพี่น้อง โอเคเนาะ ก็ใจเย็นๆ พี่น้อง ใจเย็นๆ <laughs> ช่วงนี้ก็ไปหาเฮ็ดแนวอื่นซะก่อน ถ้านาไผไม่มีน้ำ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังส่ำนี้ล่ะ